แม่มดพยากรณ์
แม่มดพยากรณ์
แม่มดพยาแม่มดพยากรณ์
แม่มดพยากรณ์
แม่มดพยากรณ์
สวัสดีกันด้วยนะคะ พบกับแม่มดพยากรณ์นะคะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับทุกๆลัคนาราศีนะคะสำหรับคำพยากรณ์ของวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะคะ ดวงในครึ่งเดือนแรกเดือนเมษายนนี้นะคะ ดวงดาวของท่านมีดาวซึ่งมาเล็งอยู่ในภพเรือนปัตตนิของท่านนะคะ เรียกว่าเป็นภพเรือนของการค้าขายแบบนี้นะคะ เป็นภพเรือนเรื่องของการลงทุนนะคะ เนื่องจากดาวพฤหัสนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นเจ้าเรือนปุตตะมรณะเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะคะ และดาวพฤหัสจะสถิตอยู่ในภพเรือนนี้จนถึงวันที่ แปด เมษายนนะคะ หลังจากวันที่ แปด เมษายนจนถึง สิบห้า เมษายนก็จะย้ายไปสถิตในภพเรือนมรณะนะคะ เรียกได้ว่าครึ่งเดือนนี้นะคะ ท่านจะเจอปัญหาที่เกี่ยวกับธุรกิจที่มีการค้าขายนะคะ เรียกว่ามี partner หุ้นส่วน มีผู้ร่วมลงทุนนะคะ มีคู่ลงทุนแบบนี้นะคะ ท่านอาจจะเจอปัญหาที่เกี่ยวกับ บริวารนะคะ ลูกน้องที่อายุน้อยกว่าท่านนะคะ ทำเรื่องเสื่อมเสียให้เกี่ยวกับเรื่องของการงาน ทำเรื่องให้ต้องกลับมาแก้ไขนะคะ ทำเรื่องให้เสียหายเกี่ยวกับเรื่องงานแบบนี้นะคะ แต่เนื่องจากนะคะ ดาวพระพฤหัสนะคะ และดาวพระศุกร์เป็นตำแหน่งดาวคู่คิดกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีเพื่อนนะคะ บางคนที่เข้ามาแล้วก็ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องงานกับท่านในการแก้ไขปัญหานะคะ แต่ตำแหน่งที่มาเล็งแบบนี้นะคะ ระวังกันด้วยสำหรับปัญหาที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับบริวารของท่านที่จะสร้างให้นะคะ แต่ในส่วนเรื่องของลาภผลในเรือนนี้นะคะ เรียกได้ว่าทำตำแหน่งตรีโกณกับลัคนานะคะ ซึ่งถึงกันในภพเรือนสุภะของท่านนะคะ ยังหมายถึงว่าเงินที่ท่านได้ลงทุนไปนะคะ จะเริ่มให้ผลตอบแทนกลับมาบางส่วนอย่างน่าพึงพอใจนะคะ แล้วก็ในครึ่งเดือนนี้ท่านอาจจะมีเรื่องของการเซ็นสัญญาใหม่ๆนะคะ มีเรื่องของการมีงานใหม่ๆเข้ามานะคะ เข้ามาโดยที่ไม่ได้วางแผนไว้ หรืออาจจะมีคู่ค้าคู่สัญญาเข้ามาติดต่อโดยที่ท่านไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวรับไว้นะคะ การเซ็นสัญญาใหม่ๆนี้นะคะ อาจจะเกิดขึ้นในระหว่างวันที่ สี่ เมษายนไปถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ เนื่องจากตำแหน่งดาวพระพุธได้ยกเข้ามาสู่ในภพเรือนสุภะของท่านนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องดีที่ทำให้ท่านเจอทางเลือกใหม่ๆนะคะ เจอสิ่งใหม่ๆในเรื่องของการลงทุนแบบใหม่ๆที่ท่านอาจจะเรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ท้าทายสำหรับท่านค่ะ และตำแหน่งนี้นะคะยังหมายรวมถึง ลูกหลานบริวารนะคะ อาจจะเป็นบุตรของท่านแบบนี้นะคะ สร้างเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจให้ หรืออาจจะมาจากการเจ็บป่วยของบุตรหลานของท่านก็ได้นะคะ ยังไงก็ดูแลกันด้วยนะคะ หรืออาจจะหมายถึงบุตรหลานของท่านไม่ได้อยู่ในโอวาทแบบนี้ก็ได้นะคะส่วนตำแหน่งอรินะคะ ปัจจุบันได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเนื่องจากดาวเสาร์สถิตเข้าเรือนตัวเองนะคะ แล้วก็ยังมีดาวพระอังคารมากุมร่วมนะคะ ดาวพระอังคารจะมีการยกไปสู่ราศีกุมนะคะ และมีการเดินเสิร์ชในวันที่ เจ็ด เมษายนนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด เมษายนนะคะ ให้ท่านระวังการเจ็บป่วยกับเรื่องของผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ การเจ็บป่วยเกี่ยวกับกระดูกฟันแล้วก็กล้ามเนื้อแบบนี้นะคะ ยังไงก็ให้ท่านระมัดระวังกันด้วยนะคะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับผู้ใหญ่ในบ้านได้นะคะ หรือจะเป็นการเจ็บป่วยอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะ
แม่มดพยากรณ์
เกี่ยวกับกระดูก เกี่ยวกับฟันนะคะ ระบบกล้ามเนื้อต่างๆ อาจจะเกิดขึ้นได้ในครึ่งเดือนนี้นะคะสำหรับท่านที่เป็นนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าตำแหน่งนี้ยังไม่ใช่ตำแหน่งที่ดีนะคะ เนื่องจากปุตตะมรณะนะคะ จะมาตกในเรือนของปัตตนินะคะ เล็งกับเรือนชะตาของท่านอยู่นะคะ และหลังจากวันที่ แปด เมษายนยกไปสู่เรือนมรณะของท่านก็ยังไม่ใช่ตำแหน่งที่ท่านจะเรียกว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ อาจจะมีการขาดทุนเข้าเนื้อแบบนี้ก็ได้นะคะค่ะ ก็ขอจบคำพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะคะ ดวงของท่านค่อนข้างหนักไปเรื่องของผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ ที่จะมีการเจ็บป่วย หรืออาจจะหมายถึงตัวท่านเองด้วยก็ได้นะคะ อาจจะเกิดจากโรคเรื้อรังแบบนี้นะคะ ก็ดูแลตัวเองกันเยอะๆ แล้วก็ดูแลบุตรบริวารในบ้านท่านให้ดีนะคะ เชื่อว่าท่านจะสามารถผ่านพ้นไปได้นะคะสำหรับท่านที่เคยวางลัคนาไว้แล้วนะคะ ให้ท่านตรวจดู
แม่มดพยากรณ์
ทักษาจรของท่านนะคะ แล้วก็มาตรฐานดาวในดวงชะตาเกิดของท่านนะคะ องค์เกณฑ์รวมถึงอุดมเกณฑ์ตำแหน่งต่างๆที่เข้ามาช่วยในเรือนชะตาของท่านนะคะ แล้วก็ยังหมายรวมถึงทุกสถานภพนะคะ ท่านต้องทราบว่าทุกสถานภพของท่านมีดาวดวงใดสถิตบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นดวงแต่ละบุคคลจึงมีความแตกต่างกันแล้วแต่ว่ามีการกำหนดดาวไว้อย่างไรนะคะ อันนี้ที่เราให้ไปจะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ค่ะก็ขอจบคำพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ขอให้โชคดีกันทุกท่านนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์สำหรับดวงครึ่งเดือนหลังเดือนเมษายนนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่มดพยากรณ์
แม่มดพยากรณ์
แม่มดพยากรณ์